สวัสดีค่ะครูจูนนี่โตเกียวมิวสิคค่ะ
ครูจูนนี่
ค่ะ
เป็นหน้าไม่ค่อยสดใสเป็นจืดๆ
<laughs>
เป็นเหมือนคนกั้น มันงูกัดแล้วกั้นนี้อ่ะ
ก็นะคะ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สำคัญอยู่นะคะ
สำคัญเลยเหรอครับครู
สำคัญค่ะบอส
เฮ้ย อย่าพึ่งอย่าไม่ให้ร้องเพลงอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
<laughs> ยังยัง
คือคือ หมายถึงว่าสำคัญแบบไหนครูเพราะว่าวันนี้บอสก็ได้พูดเปรยๆไปแล้วว่าเออเป็นเป็น
สำคัญมากๆ
อี พี ที่ ที่ทุกคนจะต้องแบบเออ ยังไงดีอย่าไม่กล้าพูด มันมีสองอย่างนะมัน
เอา คือมาชึงแท้ ก็ถือว่าเป็น อี พี ที่ ที่เหมือนกับให้หนูได้ ตัดสินใจอะไรบางอย่าง
ครั้งใหญ่
ครั้งใหญ่มากค่ะ เป็นเป็นการตัดสินใจครั้งใหญ่มากๆนะคะที่แบบว่า
อย่าบอกว่าครูจะแปลงเพศ
<laughs> อ่าเป็นการตัดสินใจที่สำคัญนะคะไม่ไม่ว่าในอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ
ครับ ครับ
หนูก็อยากจะขอบคุณบอสก่อนนะคะแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี
ครับ
แม่ๆนะคะก็หนูก็หวังว่าแม่ๆจะเมตตาหนูจะ
หรืออาจจะไม่เมตตา
หรืออาจจะไม่เมตตาก็ได้นะคะ
เออ ซึ่งซึ่งพรุ่งนี้
พรุ่งนี้เป็น เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่สำคัญอยากจะ
บอกกล่าว
บอกกล่าวแม่ๆ
ก็คือในกลุ่มปิด
แล้วก็ เอฟซี
อีพี สี่สิบเอ็ด
ใช่ค่ะ
ซึ่งใครที่แบบว่าอยู่ในกลุ่มในวันพรุ่งนี้ก็จะได้ร่วมรับฟัง
ใช่ค่ะ
แล้วก็ร่วม ตัดสินใจ ฟังการตัดสินใจดีกว่า
ใช่ค่ะ ฟังการตัดสินใจของหนูครั้งใหญ่ นะคะเป็นครั้งที่สำคัญมาก
อืม นอนหลับบ่คู่มือแรง
ๆนอนรับแต่
เฮ้ยพรุ่งนี้คือคนจะต้องรอ นอกจากละครของเราที่คนจะต้องรอฟังแล้วรอดูแล้วเรื่องราวของคุณอีก
ใช่ค่ะ
ที่คนจะต้องเออครูจูน หมายถึงอะไร
หมายถึงอะไร
ซึ่งบอสก็ค่อนข้างที่จะฟังแล้วแหละนิดนึงแต่ว่า ไม่อยากออกจากปากบอสออกจากปากเขาดีกว่า นะครับ
ค่ะ
อ่ะส่วนเรื่องละครเป็นไงบ้างครู
ขอบ เรื่องละครอ่าอยากจะบอกว่าตัวตึงค่ะ
ตัวตึง
ตัวตึงในละคร
ก็เป็นแต่ตึงไม่ได้ส่งอยู่นี่ก็เป็นแต่แน่นๆอยู่ดิ
แม่แม่เลี้ยงดีค่ะแม่แม่เลี้ยงดีอาหารแบบครบครันตลอดทุกงาน
รอบนี้คือปังแน่นอน
ปังแน่นอน
เพลงก็แต่ว่าบอสได้แบบได้ยินเพลงของครูจูนมันเป็นแต่แบบ กระโดดมากเลยอ่ะแต่ว่า
<laughs>
อุ้ยน่าสนใจ
ค่ะบอส
เป็นเพลงที่ครูจูนร้องแล้วน่าจะ กั้นเหมือนกันเพราะมันร้องยากอยู่ดี
แมนค่ะ ยากอยู่ค่ะ
อืม
ก็ถือว่าตัวตึงเลยนะคะ อันอันนี้ว่าเป็นนางเอกเลยไหมบอค่ะนี่นางเอก
ครับ
นุตึงก็นางเอกค่ะพี่น้องคะ
ตึงกว่านางเอก <laughs>
<laughs> ตึงก็
อ่ะฝากพี่น้องแน่ฝากพี่น้อง
ค่ะขอบ
เอฟ ซี ฝากพี่น้องบ้านหักเจ้าของแน่
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะ อี พี ที่ สี่สิบเอ็ด นี้เป็นบทบาทที่พลิกนะคะพลิกบทบาทมากเลยนะคะที่จูนนี้บ่เคยเล่นเลยพี่น้องคะแล้วก็เป็นเป็นอีหยังที่แบบว่าตื่นเต้นมากๆนะคะฝากใครที่ยังไม่ซื้อบัตรซื้อตั๋วซื้อเลยนะคะคุ้มแน่นอนค่ะขอบคุณค่ะ
ครับอืม ขอบคุณครับ เดี๋ยวเรามาเข้ากลุ่มกดลิงก์ซื้อบัตรกันนะครับพรุ่งนี้มีอะไรให้ดูเยอะแยะเลยนอกจากละครของเราแล้วก็ศิลปินแขกรับเชิญของเราอีกมากมายที่จะมาเยือนเวทีละครกลุ่มปิดของพวกเราครับ
ครับผมสวัสดีครับชอปเปอร์โตเกียวมิวสิคครับ
ว้าว
สวัสดีครับผม
ไม่เจอกันหลายสัปดาห์
สี่วันเองบอสใช่ครับ
เอาเหรอ เนี่ยไม่ ไม่เห็นหน้าตั้งนานรู้สึกว่าดูดีขึ้นนะไปอยู่ที่อื่น
โอ้ย
ไปทำอะไรมาหรือเปล่า
ไม่ได้ทำอะไรมาบอสก็ย้อมผมมาย้อมผม
มีอย่างอื่นด้วยใช่ไหมยามา
นี่ไงมี
ดวงตา
ใช่ครับผม
หวานขึ้นนะมันดูหวานขึ้นนะ
มันโอเคใช่ไหมบอส
โอเคมันดูแบบเข้ากับชอปเปอร์เลยนะอันนี้พูดถึงว่ามีทุกคนทุกคนเขาชมเลยเบื้องหลังบอกก็จะฟังว่าเขาสิบ้างเนี่ยว่าอีชอปเปอร์ไปเฮ็ดตามากมันจะเป็นไงเนาะ
ขอบคุณครับ
แต่ว่าทุกคนบอกว่าเออมันเหมือนกับพี่ชอปเปอร์นะเหมือนกับน้องชอปเปอร์นะอันนี้จริงๆมันดูดีจริงๆใช่ไหมทุกคนบ้างไหม
<laughs> โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้ขอบคุณครับ
อันนี้จริงๆอันนี้อันนี้ยองอยู่ว่าเออมีคนอยากไปทำตามเยอะมากเหมือนน้ำตาลก็อยากไปทำด้วยเพราะอยู่ทำยังไงก็ไม่หวานแหม ก็เลยอยากหวานแหม
<laughs> ครับผมก็ อี พี นี้ครับผมสำหรับ อี พี นี้นะครับก็ เป็นอีก อี พี หนึ่งที่ได้รับบทบาทที่แตกต่างจากทุก อี พี เช่นเคยนะครับผมก็คือแต่ละ อี พี อี พี มานี่ก็คือแตกต่างกันตลอดละ อี พี นี้ก็แตกต่างอีกนะครับแล้วก็ไม่เคยเล่นบทบาทแบบนี้เลยนะครับผมก็ได้ร้องเพลงคู่กับน้องยูริด้วยนะครับอันนี้ก็จะปล่อยไปนิดหน่อย กันละกันใช่แต่จะเป็นแบบไหนต้องรอดูในกลุ่มครับผม
เออ โอเค
ขอบคุณครับ
The Bluetooth device X Connect ready to pair สวัสดีครับผม
ว้าวเสียงมันเปิดบลูทูธเลย
เมียนะครับผมอันนี้ซ้อมพูดภาษาจีน
อ๋อฮะ
มันภาษาอย่างไรนะ
ภาษาอังกฤษไม่ใช่เหรอลูก
โอ้ภาษาอังกฤษเหรอ
วัด วัดผมมีเรื่องเสียวให้ฟัง
ยังอีก อย่าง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 
นี่
อย่าบอก
เดี๋ยว คือวันนี้วันนี้ก่อนที่เขามาไล่สดกลุ่มปีเดียนวะ ผมจะไปเขาห้องน้ำเออผมก็อยากไปเขาห้องน้ำที่นี่อาร์ตเพิ่นก็กำลังส่องกระจกอยู่ผมเปิดประตูไปเพิ่นหัวคนหนาเจ้าของไฟมันส่องแล้วหนามันขาวออกมาเลยมันพุ่งออกมา หนาเท่า
ว้าไปถามยืมโอ้ยน้ำตาลพี่หน้ามันมากเลยอ่ะเอามาทาด้วยหน่อยวะสัน ก็เลยทาไปก็เลยบอกโพดก็เลยไปล่างออกก็ออก
น้องอาร์ตชอบทะเลาะกับรองพื้นตลอดเลยนะลูก
เนียน มีปัญหาอยู่ครับบอส่
ใช
แล้วแต่แล้วแต่อารมณ์ผิวหนาถ้าละมือก็ดีถ้าละมือก็บ่ดีครับ
ปรึกษาแม่แซมบ้างนะ
แม่ช่วยหน่อยนะครับผม
เป็นไงบ้างครับรอบนี้
เนียน อุ้ยรอบนี้ร้องเพลงแบบอุ้
หุยเพลงอะไรอ่ะ
ย อู้เดี๋ยว
ฮะ
เพราะคุณผู้ โอ้ยบอแมนอันผู้ใดเปลี่ยนเนื้อให้เนี่ย
คุณจะมาร้องเพลงนี้ไม่ได้ เพลงนี้เขาเป็นเพลงแห่งชาติ ร้องว่าไงนะ
อืมอันนั้นกลับไปบอกไปฟังในกลุ่มเนอะ
โอเคขอบคุณน้องอาร์ตครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับครูกีตาร์โตเกียวมิวสิคคร
เอัอ
บ บอเยอะเหลียววงเลยละตาสีหัว
เอา ไม่พอคุณผู้ฟังเหรอวันนี้
บอครับ ก็ บอ ว่าสิ
หนังสือเล่มนี้ใครถือต้องร้องเพลงนี้นะ
บอบอลลองคืนก็คือ บอลลองคืนนี่คือข่อยนี่คือเตรียมอยู่ทั้งหลังสิเดี๋ยวเดี๋ยวคือตั้งยืนอยู่ทั้งเวทีแล้ว
เออ
เตรียมแล้ววังหนึ่งนี่อืม standby แล้ว
เป็นไงบ้างครูรอบนี้
สำหรับ อี พี นี้นะครับก็ดีใจมากๆครับที่ได้กลับมามาเล่นที่โรงละครอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะจริงๆแล้วคือเสียดายอย่างหนึ่งครับบอสเสียดายอยู่ที่ว่าจริงๆก็คือบทกีตาร์น่ะจะต้องได้ร้องเพลงแต่ว่าด้วยความที่ว่าตัวเองป่วยแล้วก็เสียงยังไม่มานะครับก็เลยได้โยนบทนี้ให้กันกับน้องอาร์ตครับซึ่งก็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 เป็นอะไรที่น่าเสียดายมากๆนะครับเดี๋ยวไว้ติดตาม อี พี หน้านะครับสำหรับการร้องเพลงของกีตาร์นะครับผม
ขอบคุณคุณกีตาร์ค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเมื่อเมื่อไหร่เสียงครูกีตาร์จะมา
น่า
ทำไมเสียงหายนานเหมือนครูชินจังเลย
มัน
หายมาตั้งแต่ต้นปี
ไปไปตามหาตั้งแต่เมื่อกี้หาบอสพอไหมครับบอส
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม
สวัสดีครับน้องฟุกโตเกียวมิวสิคครับผม พ่อคุณครู เราลอง test test ไหมเฉยครับบอส
อ่ะอีกรอบหนึ่งสิ หนึ่งสองสาม
พ่อ
เหมือนคนง่วงนอนอ่ะ พ่อคุณผู้ฟัง น้องไม่อ่าน้องน้องพี่ฟุก
ครับผม
พี่ฟุกเป็นไงบ้างรอบนี้
อ่ารอบนี้เป็นได้ได้โชว์ศักยภาพแล้วครับผมเป็นแบบเป็นตำแหน่งที่สำคัญมากเลยบทละครเรื่องใช่ครับผม
เฮ้ยจริงดิ อืมยังไงครับ
แบบ <laughs> ดูแต่ท่าเดินก็รู้แล้วครับผม
อ่าฮึบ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  อ๋อ
เป็นอะไร ใช่เลย
ยามเหรอคะ
เป็นย่ามบอกเป็นย่ามบอก
บอแมนครับ
เป็นยัง
เป็นคันที่ครับผม
จริงเหรอ
ไม่ใช่ครับผมไม่ใช่ต้องไปรอลุ้นในกลุ่มปิดครับผมใช่ครับผม
ต้องรอลุ้นเนาะ ขอบคุณพี่ฟุกครับ
ครับ
สวัสดีครับน้องบอลโตเกียวมิวสิคครับ
อ่าเอาสมุดเอาเอาสมุดสีขาวให้ถือหน่อยเร็วกระดาษสีขาวนะอาร์ตอาร์ต
เพราะคุณครูฟ้าอย่างละบัดนี้เอากลับไป
น้องบอมยังไงบ้าง หายหน้าหายตาไปนาน แต่มาเต้นแทนพี่ชอปเปอร์ช่วงนี้
ครับผม ใช่ครับผม
ก็จะเต้นอีกกี่เดือนครับ
<laughs> อีกหลายเดือนอยู่ครับบอสอีกหลายเดือนอยู่
อ๋อ อ๋อพี่ชอปเปอร์กลับมาแล้ว อ๋อ กลับมาแล้ว อย่าลานะครับ อย่าลาบ่อยครับ
พร้อมเสียบเด้อครับไผล่านี่เด้อ
เออ เรียนจบแล้วเหรอ
เดือนหน้าครับผมเดือนหน้าจบเลยครับ
แล้วจะเรียนต่ออีกไหมอ่ะ ขอบคุณครับ